รู้ของพระพุทธเจ้า จึงจะดับอาตมันได้แท้ ไปจนถึงที่สุดดับปรมาตมัน ก็คือดับความเป็นพระเจ้านั่นเอง ฉะนี้เป็นความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ 178 พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความเป็นพระเจ้าแท้จริง ถ้าไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่สามารถตรัสรู้ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความจริงชนิดนี้ได้ แม้จะเป็นพระศาสดาในระบบที่ถือว่ารู้จักจิตวิญญาณถึงขนาดนับถือกันว่าเป็นเจ้าแห่งจิตวิญญาณทั้งหมด เป็นเจ้าของจิตวิญญาณใดๆ หรือเป็นผู้ประทานจิตวิญญาณให้แก่สัตว์โลกใดๆ โดยเฉพาะเป็นเจ้าของความเป็นมนุษย์กันทีเดียวที่เรียกว่าพระเจ้า ซึ่งพระเจ้ามีสิทธิ์ในจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคน พระเจ้ามีสิทธิ์แต่ผู้เดียวที่จะทำให้ทุกข์หรือให้สุขแก่ใครๆ จะให้เป็นอะไรก็ต้องเป็นไปตามนั้น ความทุกข์ความสุขจึงอยู่ในมือพระเจ้าแต่ผู้เดียว แล้วอะไรล่ะ คือพระเจ้า พระเจ้าคือเจ้าของจิตวิญญาณไม่ใช่ไกลอื่นเลย เมื่อคนมีจิตวิญญาณ คนก็ต้องเป็นเจ้าของจิตวิญญาณไง ดังนั้นผู้ที่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นจิตวิญญาณ หรือธาตุรู้ อันเกิดจากทุกข์ก็เท่ากับนรก อันเกิดสุขก็เท่ากับสวรรค์ได้อย่างแท้จริง และสามารถทำทุกข์ทำสุขให้หมดไปจากจิตตนเองได้จริงแน่ จึงเป็นพระเจ้าในตัวเองแท้ เพราะคนไม่เรียนรู้อัตตาหรือตัวเอง และไม่เรียนรู้ทุกขอริยสัจซึ่งเป็นสัจจะอันยิ่งใหญ่ ก็ไม่สามารถบรรลุถึงความเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ดังกล่าวนี้ได้แท้จริง แต่ในโลกใบนี้มีมนุษย์แท้ๆในโลก สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงในความทุกข์ความสุข และสามารถยิ่งยอดที่ดับความทุกข์ความสุขได้ด้วยตนเอง จึงเท่ากับผู้นี้เป็นพระเจ้าในตนเองได้แท้จริง 179 จริงๆนั้นพระเจ้าคือธรรมะสอง คือเทวะแท้ๆ จริงๆแล้วพระเจ้าคือธรรมะสองหรือเทวะที่ศาสนาเทวนิยมไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตนเองในตัวเอง พระพุทธเจ้านี้แหละสามารถตรัสรู้เรื่องความทุกข์ความสุขของมนุษย์ และทรงสอนให้มนุษย์สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความทุกข์ความสุขนี้จริง และทั้งสามารถจัดการกับความทุกข์ความสุขนี้ให้หมดสิ้นไปได้ด้วยความเป็นมนุษย์นี้เองในตนเองได้สำเร็จแท้จริงด้วย ความรู้เรื่องทุกข์สุขคือความรู้เรื่องธรรมะสองจึงเป็นเรื่องพระเจ้า ซึ่งเป็นความรู้และความจริงที่ยิ่งใหญ่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นเรื่องทุกขอริยสัจและแท้จริง ทุกข์กับสุขเป็นเหรียญเดียวอยู่แท้ๆ พระพุทธเจ้าจึงตรัสเรียกความทุกข์ว่าเป็นความจริง สัจหรือสัจจะที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สุดประเสริฐขั้นอริยะ รวมพยัญชนะก็ได้ว่าทุกขอริยสัจซึ่งคนโลกีปุถุชนจะไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริง แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้อย่างสุดยอด และนำมาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ให้คนเรียนรู้และปฏิบัติ และสามารถดับทุกขอริยสัจได้หมดสิ้นไปจากจิตตน การดับทุกขอริยสัจนี้ได้จึงเท่ากับผู้เข้าถึงพระเจ้าแท้ มนุษย์แท้ๆสามารถพิสูจน์ความเป็นเจ้าของความทุกข์ความสุข และจัดการดับสิ้นความทุกข์ความสุขของตนเองได้ ทั้งๆที่เป็นมนุษย์ที่อยู่ในโลกนี้ จึงชื่อว่ามนุษย์ที่มีความเหนือโลกสามัญปุถุชน โลกุตระ เพราะสามารถเป็นเจ้าของความทุกข์ความสุขเอง และดับความทุกข์ความสุขได้ด้วยตนเองในโลกนี้ ไม่ต้องให้พระเจ้ามาจัดการหรือบงการใดๆเลย นี่สิ มันสำคัญยิ่ง ที่สำคัญยิ่งกับคนกับสังคมมนุษย์ทั้งหลายในโลก ซึ่งคนธรรมดาสามัญทั่วไป แม้ถึงขั้นปราชญ์เป็นศาสดาของเทวนิยม ก็ยังเป็นคนปุถุชนทั้งหลาย คิดไม่ออกหรอกว่า เรื่องนี้มันสำคัญสุดยอดยิ่งยอดกว่าอื่นใดหมด180 พระเจ้ายังเป็นระหะ จึงต้องทำอะระหะให้ได้จริง ถ้าแม้นความเป็นคนแต่ละคนสามารถดับทุกข์สุขนี้สำเร็จไปจากจิตใจของตนได้จริงแล้ว ก็จะเป็นคนผู้หมดความลับที่บาลีว่าอะระหะ จะเป็นการแก้ปัญหาทุกสิ่งอย่างอันเป็นประดามีในตน และในสังคมมนุษย์ได้ทุกประการเลย คนผู้นี้จะชื่อว่าอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ถึงที่สุดแห่งความลับ แล้วจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่มีโทษไม่มีภัยใดแก่ใครๆ แก่สังคมมนุษย์อีกต่อไปเลยตลอดกาล จะมีแต่ทำประโยชน์คุณค่าอันประเสริฐให้แก่สังคมมนุษย์ไปตลอดกาลนาน ศาสนาที่ยึดพระเจ้ายังไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริง ยังลึกลับในพระเจ้าที่คืออัตตาหรืออาตมัน ใหญ่ยิ่งที่สุดก็ปรมาตมัน ที่สำคัญสุดๆก็คือสามารถดับความเป็นอัตตาเป็นชีวะ อันเป็นจิตนิยามของตนที่วนเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในโลกน้อยโลกใหญ่ในจักรวาล จนคนฝ่ายเทวนิยมเชื่อว่าเป็นนิรันดร หลงกันว่ามีปรมาตมันยิ่งใหญ่ที่ลึกลับ เป็นยอดแห่งผู้บงการสุขทุกข์ในความเป็นมนุษย์อยู่ ทุกสุขเป็นธรรมะสอง เทวนิยมยังลึกลับกันอยู่ พระเจ้าก็ยังระหะ ยังเป็นความลึกลับ หรือก็คือความทุกข์ความสุข หรือแท้ๆคือนรกสวรรค์นี่เองลึกลับ มันจะหยุดแค่นรก มีแต่สวรรค์ไม่ได้ นั่นคือทำธรรมะสองให้เป็นธรรมะหนึ่งไม่ได้ หรือยิ่งให้เป็นศูนย์สุดเลย เป็นผู้หมดสิ้นนรกสวรรค์เลยไม่ได้แท้จริง จึงไม่สงบลงได้ ซึ่งมันจะทำให้เกิดสงบ เกิดสุขวิเศษ เกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดการเป็นอยู่ของสังคมที่สุดแสนประเสริฐยอดเยี่ยม เพราะหยุดแย่ง หยุดแข่งขันสวรรค์นรกกันได้เด็ดขาด มาจากเหตุจากปัจจัยของธรรมะสอง เทวธรรมาทั้งสิ้น ศาสนาพุทธไขความลับระหะนี้แล้ว มีทิฏฐิหรือทฤษฎีให้ปฏิบัติพ้นความลับนี้ได้แท้ จึงมีผู้บรรลุอรหะจริง จนถึงอรหันต์ 181 พุทธที่สัมมาทิฏฐิก็คนละอย่างกับมิจฉาทิฏฐิ พุทธที่สัมมาทิฏฐิอย่างหนึ่ง คือการปฏิบัติมีผล ซึ่งปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ลืมตา มีชีวิตสามัญนี่เองปฏิบัติธรรม ในขณะทำงานอาชีพเลี้ยงตน สัมมาอาชีพ ทำการงานต่างๆทุกอย่าง สัมมากัมมันตะ พูด สัมมาวาจา และคิดนึกอยู่ สัมมาสังกัปปะ ตามหลักมรรคองค์แปด ไม่ใช่ไปหลับตาหยุดการงาน หยุดกรรมกริยาใดๆ นั่นมันขัดแย้งกับหลักมรรคองค์แปดอยู่ตรงๆ โลกุตตรธรรมเริ่มไปตั้งแต่พิจารณากายในกายไปทีเดียว ซึ่งกายก็คือรูปกับนามก็เป็นธรรมะสองเป็นคู่คู่ไป เป็นความเปิดเผย แจ้งแจ้ง รู้กันได้ปกติ ไม่ลึกลับใดๆเลย พุทธที่สัมมาทิฏฐิไม่มีระหะ มีแต่ไขความเป็นอระหะ ลืมตารู้เห็น อย่าไปหลับตาปฏิบัติ นั่นมันออกนอกศาสนาพุทธ ถ้าทิฏฐิก็ผิด แถมหลับตาปฏิบัติซ้ำเข้าไปอีก แล้วมันจะมีกายมาปฏิบัติกันตรงไหนล่ะ จึงหมดประตูเป็นอรหันต์ หรือถ้าคุณเชื่อว่าคุณก็เป็นอรหันต์ มันก็ของคุณก็อรหันต์คนละอย่างแค่นั้นเอง เราก็รู้ เราไม่มีปัญหาเลย แบบของคุณก็ของคุณไป แต่แบบของพุทธที่สัมมาทิฏฐิแท้จริง ก็ต้องมีโลกุตตรธรรม 46 นี้เป็นหลักยืนยัน ถ้าออกไปจากหลักโลกุตตรธรรม 46 นี้ มันก็ไม่ใช่พุทธ ต้องมีโลกุตตรธรรม 46 ถ้าพูดถึงโลกุตตรธรรม 46 กันแล้ว ต่างก็เข้ากันไม่ได้ ไม่รู้เรื่องกัน มันก็พระพุทธเจ้าคนละองค์กันไป แจ่มแจ้งไหมว่า การปฏิบัติหลับตานั้นมันไม่ใช่ศาสนาพุทธ มันยังเป็นเทวนิยม มันยังเป็นพวกเดียรถีย์ เพราะไม่มีโพธิปักขิยธรรม 37 และโลกุตตรธรรม 9 ก็ชัดๆ 182 เทวะหรืออเทวะเป็นทั้งภาษาและทั้งสภาวะธรรม อีกอย่างที่ชัดมาก อาตมาสาธยายความเป็นเทวะ ธรรมะสอง อันคือ กระบวนการของเทวะและอเทวะ คือกระบวนการที่ทำให้เป็นธรรมะหนึ่ง และแม้ที่สุดทำได้ไปถึงศูนย์ ซึ่งทำให้หมดสิ้นตัวตนอันเป็นอัตตาไปได้จริง นี่คือการทำธรรมะสอง หรือเทวะให้เป็นธรรมะหนึ่ง และที่สุดเป็นศูนย์ได้สำเร็จจริง นี่คือความเป็นอเทวะ อย่าเพ้อหลงไหลเลยเถิดไปกับภาษาให้เป็นตัวตน กระทั่งเป็นสัตว์ เป็นบุคคลไปเป็นอันขาด ธรรมะสองก็มีสภาวะจริงๆให้ปฏิบัติ อย่าหลงผิด ต้องชัดเจนในทั้งภาษาทั้งสภาวะธรรม หนักหนาสาหัสขึ้นไปอีก ก็ไปเข้าใจเอาว่า เทวะเป็นสัตว์ ตัวตน บุคคล เรา เขา ที่ยึดเอาได้แต่ความเป็นธาตุรู้ แม้จะสาธยายให้เห็นความเป็นเหตุเป็นปัจจัยกันและกันตามปฏิจจสมุปบาททั้งสาย ที่เกิดจากรูปกับรูป เกิดจากรูปกับพืช แล้วจึงเกิดเป็นจากรูปกับนาม ที่เป็นจิตนิยาม แล้วจึงเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ก็ไม่สามารถรู้เนื้อแท้ที่หมายถึงกันได้ กระทั่งไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงวิวัฒนาการของธรรมะสองตั้งแต่เกิดพลังงานขั้นอุตุนิยาม ที่พัฒนามาเป็นพลังงานขั้นพีชนิยาม แล้ววิวัฒน์พัฒนามาเป็นจิตนิยาม มีรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ซึ่งวิญญาณนั้นคือธาตุรู้ที่มีองค์ประกอบของรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ รวมกันขึ้นเป็นวิญญาณขันธ์ และวิญญาณคือธาตุรู้ ก็ก่อเกิดมาจากกรรมนิยาม ธรรมนิยาม ที่มีธรรมะสองทั้งหลายทั้งมวลที่ประดามีในมหาจักรวาลนั่นเอง ที่สามารถก่อเกิดเป็นจิตนิยามมาโลดแล่นเป็นสัตว์ เป็นมนุษย์อยู่ในโลกใบนี้ให้เราได้เรียนรู้จนสามารถจะเกิด หรือจะดับได้อย่างเป็นจริงสูงสุดจบสนิท ไม่มีการก่อเกิดขึ้นมาได้อีก ไม่มีอุปัจจยะ ด้วยการตัดสันตติสุดท้ายเด็ดขาด ยกเลิกวิบากแก่กันและกัน ที่จะก่อทุกข์ก่อสุขแก่กันและกันอีกนี้แล้วได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดด้วยความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มนุษย์ทั้งหลายในโลกจึงสามารถรู้ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ซึ่งล้วนตรัสรู้โลกุตตรธรรมแล้